สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีแกสตันบราวน์ผู้นำแอนติกาและบาร์บิวดาประเทศเกาะในทะเลแคริบเบียนตะวันออกบอกว่าประเทศจะจัดการลงประชามติเพื่อให้ประเทศกลายเป็นสาธารณรัฐและถอดถอนสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามกษัตริย์องค์ใหม่แห่งอังกฤษและไอร์แลนด์เหนือในฐานะประมุขแห่งรัฐของแอนติกาและบาร์บิวดาหรือไม่ แอนติกาและบาร์บิวดาอดีตอาณานิคมของอังกฤษได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่เป็นหนึ่งใน สิบสี่ ประเทศนอกจากอังกฤษที่ประมุขแห่งรัฐเป็นกษัตริย์อังกฤษและเป็นส่วนหนึ่งของเครือจักรภพด้วยที่มีสมาชิก ห้าสิบหก ชาติส่วนใหญ่มาจากอดีตอาณานิคมของอังกฤษ ทางด้านนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยครับหลังยืนยันให้กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามเป็นกษัตริย์แห่งแอนติกาและบาร์บิวดาตนมีแผนที่จะจัดการลงประชามติว่าประเทศจะกลายเป็นสาธารณรัฐหรือไม่ในอีกสามปีข้างหน้า นี่เป็นประเด็นที่จำเป็นต้องได้รับการจัดทำประชามติเพื่อให้ประชาชนนั้นตัดสินใจ และเขาบอกว่านี่ไม่ใช่หมายถึงรูปแบบใดๆของการแสดงการไม่เคารพกษัตริย์ไม่ใช่การกระทำการเป็นปรปักษ์หรือความแตกต่างระหว่างแอนติกาและบาร์บิวดาและกษัตริย์อังกฤษผู้นำแอนติกาและบาร์บิวดาอธิบายว่านี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำให้วัฏจักรแห่งเอกราชสมบูรณ์กลายเป็นประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง คำถามเกี่ยวกับบทบาทของกษัตริย์อังกฤษในประเทศเกาะดังกล่าวได้รับการหยิบยกขึ้นมาเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังเจ้าชายวิลเลียมและแคทเธอรีนมกุฎราชกุมารและพระชายาซึ่งทรงพระอิสริยยศ ดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ในเวลานั้นทรงเยือนสามประเทศในเครือจักรภพได้แก่เบลีซ จาเมกาและบาฮามาสในทริปเพื่อฉลอง ในทริปเพื่อเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชบัลลังก์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองซึ่งตอนนี้สวรรคตแล้วเมื่อวันที่ แปด กันยายน นายกรัฐมนตรีแอนดรูโฮเนสผู้นำจาเมกากล่าวว่าทริปดังกล่าวของสองพระองค์เต็มไปด้วยประเด็นต่างๆและบอกว่าจาเมกากำลังก้าวต่อไปและจะบรรลุความทะเยอทะยานที่แท้จริงเพื่อเป็นเอกราชในอนาคต ก่อนหน้านี้บาร์เบโดสอดีตอาณานิคมของอังกฤษเช่นกันก็ประกาศเป็นสาธารณรัฐนับเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สามสิบ ปีที่อดีตอาณานิคมของอังกฤษเลือกถอดถอนราชวงศ์อังกฤษในฐานะประมุขแห่งรัฐต่อจากเกาะมอริเชียสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อย่างไรก็ดีทั้งสองประเทศยังเป็นส่วนหนึ่งของเครือจักรภพ ก็ต้องรอดูนะครับความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยหลายประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษนั้นเนี่ยครับเริ่มที่จะมีความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะต้องการที่จะเป็นเอกราชอย่างแท้จริงไม่ต้องการที่จะอยู่ภายใต้การดูแลของอังกฤษอีกต่อไปโดยเฉพาะนี่แหละครับล่าสุดนั้นนายกรัฐมนตรีแกตตันบราวน์ผู้นำแอนติกาและบาร์บิวดาประเทศเกาะในทะเลแคริบเบียนตะวันออกนั้นก็ออกมาประกาศนะครับว่าจะทำการลงประชามติเพื่อให้ประเทศนั้นกลายเป็นสาธารณรัฐและถอดถอนสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามออกจาก การเป็นประมุขของแอนติกาและบาร์บิวดาครับ